สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น VGI ทำธุรกิจอะไรน่าลงทุนไหม นับตั้งแต่จัดตั้งบริษัท VGI ขึ้นเมื่อปี 2541 ได้ตั้งความมุ่งมั่นที่จะเป็นบริษัทสื่อโฆษณาอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่ให้ความสำคัญกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด ปัจจุบันประสบความสำเร็จในการปรับเปลี่ยนรูปแบบดำเนินธุรกิจจากเดิมที่เป็นเพียงแพลตฟอร์มสื่อโฆษณานอกบ้านแบบออฟไลน์ สู่การเป็นผู้ให้บริการ Offline to Online Solution ทำให้สามารถเชื่อมโยง Ecosystem ที่ประกอบด้วย 3 แพลตฟอร์ม คือ ธุรกิจสื่อโฆษณา ธุรกิจบริการชำระเงิน และธุรกิจโลจิสติกส์ได้อย่างครบวงจร ปี 2542 รถไฟฟ้า BTS ได้เริ่มเปิดดำเนินการเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรก ซึ่ง VGI เป็นผู้ได้รับสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการบริหารพื้นที่โฆษณา รวมถึงพื้นที่เชิงพาณิชย์ทั้งหมด บนเครือข่ายรถไฟฟ้า BTS เป็นระยะเวลา 30 ปี ปี 2552 VGI เข้าซื้อกิจการทั้งหมด 100% ในบริษัท Point of View Media Group ซึ่งเป็นผู้ให้บริการสื่อโฆษณาในอาคารสำนักงานในย่านธุรกิจที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร ปี 2555 VGI เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ปี 2558 VGI ขยายรากฐานสื่อโฆษณาไปทั่วประเทศ ผ่านการลงทุนในบริษัทสื่อโฆษณานอกบ้านต่างๆ ได้แก่ เพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัท Master Ad หรือ Marco จาก 25% เป็น 37% โดย Marco เป็นผู้นำในการบริหารสื่อโฆษณากลางแจ้ง และสตรีทเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำของประเทศไทย เข้าซื้อหุ้นในสัดส่วน 30% ของบริษัท Aero Media Group ซึ่งเป็นผู้ให้บริการสื่อโฆษณาในสนามบินหลักทั่วไทย เข้าซื้อหุ้นในสัดส่วน 40% ของบริษัท Demo Power ซึ่งเป็นผู้ให้บริการสาธิตสินค้า และผลิตภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปี 2560 VGI เข้าซื้อกิจการของ Rabbit Group โดยซื้อหุ้นในสัดส่วน 90% ของบริษัทบางกอก สมาร์ทการ์ดซิสเต็ม และบริษัท BSS Holding โดย Rabbit Group เป็นผู้ให้บริการด้านดิจิทัลผ่านทางระบบบริการชำระเงิน ปี 2561 บริษัทประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อหุ้น 23% ในบริษัท Kerry Express คิดเป็นเงินลงทุน 5,900 ล้านบาท โดย Kerry เป็นบริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งที่ดำเนินธุรกิจโลจิสติกส์ ครบวงจรและให้บริการจัดส่งพัสดุ ไปยังสถานที่ต่างๆ จำนวน 1 ล้านชิ้นต่อวัน ปี 2562 ประสบความสำเร็จในการเข้าลงทุน 18.6% ในบริษัท แพนบีมีเดีย ผู้ให้บริการสื่อโฆษณานอกบ้านชั้นนำในประเทศไทย ด้วยเงินลงทุน 4,620 ล้านบาท โดยการร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยผลักดันให้ทั้งสองบริษัท เป็นผู้นำในตลาดสื่อโฆษณานอกบ้านของไทย ด้วยกำลังการผลิตสื่อมูลค่า 12,000 ล้านบาท ธุรกิจสื่อโฆษณา ธุรกิจสื่อโฆษณาครอบคลุม 5 พื้นที่สำคัญประกอบด้วย 1. สื่อโฆษณาในระบบขนส่งมวลชน 2. คือสื่อโฆษณากลางแจ้ง 3. สื่อโฆษณาในอาคารสำนักงาน 4. สื่อโฆษณาในสนามบิน 5. การสาธิตสินค้าในพื้นที่ห้างสรรพสินค้า โดย VGI บริหารโดยตรงในสื่อโฆษณาในระบบขนส่งมวลชนและสื่อโฆษณาในอาคารสำนักงาน สำหรับสื่อโฆษณากลางแจ้งประกอบธุรกิจผ่านบริษัท Master Ad ซึ่งเป็นบริษัทย่อยถือหุ้น 33.2% ในส่วนของสื่อโฆษณาในสนามบินและการสาธิตสินค้า ประกอบธุรกิจผ่านการเข้าลงทุน 30% ในบริษัท Arrow Media และ 40% ในบริษัท Demo Power ธุรกิจบริการชำระเงิน VGI อยู่ในการดำเนินงานภายใต้บริษัท บางกอกสมาร์ทการ์ดซิสเต็ม และบริษัท BSS Holding หรือเรียกรวมกันว่า Rabbit Group ซึ่งเป็นผู้ให้บริการดิจิตอลไลฟ์สไตล์โซลูชันประกอบธุรกิจ 2 ธุรกิจหลักได้แก่ 1. ธุรกิจชำระเงินออฟไลน์และออนไลน์ 2. ธุรกิจบริการ โดยธุรกิจชำระเงินบนระบบขนส่งมวลชน และร้านค้าต่างๆ เรียกว่าบัตร Rabbit และ e-Wallet สำหรับชำระเงินผ่านร้านค้าทั้งออนไลน์และออฟไลน์เรียกว่า Rabbit Line Pay บัตร Rabbit เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2555 โดย BSS ภายในเวลา 6 ปีจำนวนผู้ถือบัตรได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 11 ล้านใบ โดยมีร้านค้าที่เป็นพันธมิตรมากกว่า 237 แบรนด์จากหลายธุรกิจ ครอบคลุมจุดให้บริการมากกว่า 5,700 จุด ทั้งร้านอาหารเครื่องดื่มและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง สำหรับธุรกิจบริการประกอบด้วยบริการกู้ยืมเงินในลักษณะสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้ชื่อ Rabbit Aeon Loan บัตรสมาชิก Aeon Rabbit BSS ร่วมมือกับบริษัท Aeon ธนสินทรัพย์ในการออกบัตรสมาชิก Aeon Rabbit โดยมีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2558 บัตร Aeon Rabbit นอกจากจะใช้ชำระค่าโดยสารในระบบขนส่งมวลชน และใช้ชำระค่าสินค้าและบริการ ได้ในทุกส่วนร้านค้าที่เป็นพันธมิตร ผู้ถือบัตรยังสามารถที่จะกู้ยืมเงินในลักษณะสินเชื่อส่วนบุคคล กดเงินสด หรือผ่อนชำระสินค้า ในเครือข่ายการให้บริการของ AEON ปัจจุบันบัตรสมาชิก AEON Rabbit มูลค่าการปล่อยกู้ ทั้งสิ้น 1,600 ล้านบาท ธุรกิจนายหน้าประกันออนไลน์และเว็บไซต์ภายใต้ Rabbit Finance เป็นธุรกิจนายหน้าประกันซึ่งได้รับอนุญาตเป็นนายหน้าประกันชีวิต ประกันวินาศภัย ประกันรถ ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต รวมไปถึงบัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล ธุรกิจโลจิสติกส์ ในเดือนสิงหาคม 2561 VGI ขยายธุรกิจไปยังธุรกิจโลจิสติกส์ผ่านการเข้าลงทุนในบริษัทเคอรี่ บริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งที่ดำเนินธุรกิจโลจิสติกส์ครบวงจร ในเดือนมีนาคม 2562 เคอรี่มีเครือข่ายบริการศูนย์กระจายสินค้ากว่า 1,100 จุด ร้านให้บริการรับส่งพัสดุ 800 แห่ง รวมไปถึงจุดให้บริการมากกว่า 5,600 จุดทั่วประเทศ ทั้งนี้เคอรี่เป็นผู้ริเริ่มในการให้บริการชำระเงินปลายทางที่ผู้บริโภคสามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้ทั้งแบบเงินสดและทาง Rabbit Line Pay นอกจากนี้ VGI ได้เปิดตัวสื่อโฆษณาใหม่บนรถขนสินค้าของเคอรี่จำนวน 300 คัน ซึ่งวิ่งให้บริการทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑล โดยสื่อโฆษณาดังกล่าว ดึงดูดสายตาผู้ชมได้มากกว่า 10.8 ล้านคนในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง การออกใบสำคัญแสดงสิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญ VGI ว2 จำนวน 1,711 ล้านหน่วย โดยมอบให้กับผู้ถือหุ้นเดิมโดยไม่คิดมูลค่าในอัตราการจัดสรรที่ 5 หุ้นสามัญเดิมต่อ 1 หน่วยใบสำคัญแสดงสิทธิ์ และอัตราการใช้สิทธิ์ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ 1 หน่วย มีสิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญได้ 1 หุ้น โดยราคาใช้สิทธิ์เท่ากับ 10 บาท ทั้งนี้ในวันใช้สิทธิ์ครั้งสุดท้ายและหมดอายุ คือวันที่ 10 กันยายน 2565 ปี 2562 VGI ก็มีรายได้จากการบริการแบ่งเป็น สื่อโฆษณาในระบบขนส่งมวลชน 2,354 ล้านบาท สื่อโฆษณากลางแจ้ง 1,079 ล้านบาท สื่อโฆษณาในอาคารสำนักงานอื่นๆ 414 ล้านบาท ธุรกิจบริการด้านดิจิตัล 1,311 ล้านบาท รวมรายได้ 5,158 ล้านบาท มีกำไรสุทธิ 1,100 ล้านบาท ข้อมูลทั่วไปของ VGI ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ROA หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม ลดลง ROE หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้น ลดลง มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 44.67 เท่า มี PBV หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 3.84 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 1.80 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 1.35% VGI ก็จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ VGI ก็จะมีพาอยู่ที่ 0.10 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 24.62% ผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ 44.76% บริษัท BTS Group 21.68% ธนาคารกรุงเทพ 8.36% บริษัทไทย NVDR 2.02% เครดิต สิงคโปร์ 1.38% จำนวนหุ้นจดทะเบียน ปีล่าสุดก็มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนอยู่ที่ 8,611 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีก็อยู่ที่ 4.86 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 10.40 บาท VGI ก็มี Market Cap อยู่ที่ 59,417 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 48 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ